ก็สวัสดีท่านผู้ชมใจแฟนนั้นนะวันนี้ก็อยู่กับผมอย่างเงี้ยเนาะวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะทุกคนคือ วันนี้ก็จะมีการรีอันดับ rank จัดอันดับ 4v4 นั่นเองเนาะ นี่เองเห็นไหมมันรีแล้ว เราก็สามารถมาเล่นเพื่อรับของอันนี้ได้นะทุกคน นี่เลยเราก็กดรับไปเลย มันเป็นปืนอะไรอย่างผมจำไม่ได้ชื่อ ฟาร์มาสเนาะฟาร์มาสทองนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะเพิ่มอะไร เดี๋ยวเราก็กดไปตรงที่อาวุธเลย แล้วกดตรงที่คลังอาวุธเนาะ เดี๋ยวเราก็ กดผิดด้วย กดที่อาวุธคลังอาวุธ นั่นเองเนาะแล้วก็เลื่อนหา ฟาร์มาสนี่ฟาร์มาสทอง เพิ่มอะไรเนี่ยแม่นยำ1ลดความเร็ว reload 1นี่เนาะ ผมก็จะเอาวันนี้นะทุกคน ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นโหมด 4v4 นะผมก็มาบอกมา ให้ทุกคนมาเล่นนะถ้าเล่นถึงโก3ก็สามารถรับได้เลย เป็นซีซั่น3เนาะผมก็มี skin นี้แต่ผมจะใส่อันนี้เนาะผมอันนี้มันสวยอย่างเดียวอันนี้มันก็ เพิ่ม damage เนาะ นี่เนาะก็สามารถมาเล่นได้นะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก็อยากให้ทุกคน มาดูบ้างกดไลค์กดแชร์บ้างเป็นกำลังใจให้ผมบ้างดิ ผมก็ทำคลิปพักคลิปอะไรไว้เรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมี LL นะ ก็ติดตามชมละก็แต่คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวล่าทีหลังเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามผมละ